ครับกับปั๊ม ABS นะครับปั๊ม ABS ที่ มีราคาแพงมหาศาล นะครับตัวนี้เป็นของ New Altis ปี 2015 นะครับ 1U กับอาการเสียนะครับเสียคือ ไฟ ABS โชว์เข็ม ไมล์ความเร็วไม่ขึ้น นะครับเกียร์ไม่เปลี่ยน เพราะเกียร์เป็นเกียร์ชนิด CVT ที่ต้องการความเร็วจาก ล้อนะครับหรือจาก ABS เพราะฉะนั้น จะเป็นข้อเสียของ รุ่นนี้นะครับ 1U หรือ 2P 9X ประมาณนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่รถที่เกิดอุบัติเหตุ จะชนด้านขวานะครับชนด้านขวาแล้วผู้เล่ของ ไดชาร์จนะครับจะกระแทกอัด เข้าตำแหน่งของปั๊มพอดี นะครับจะเป็นข้อเสียของรุ่นนี้ ถ้าในขณะรถชนขวานะครับ ชนด้านขวาก็จะเกิดการกระแทกอัดกับ ปั๊ม ABS ทันที ผลเสียที่ตามมาคือรถไม่สามารถขับได้นะครับเกียร์ไม่เปลี่ยน ไฟโชว์ไฟต่างๆ VSC TRC Tag Off นะครับต่างๆโชว์ ABS ข้อสำคัญคือทำให้เกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาลองซ่อมกันดูนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะ ใช้ได้หรือไม่สำหรับใบนี้ ครับด้วยแผ่นปริ้นที่งอ ขนาดนี้นะครับชนมากระแทกอัดมาขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะลองแก้ไขกันดูนะครับขณะนี้ถอดปริ้นออกมาแล้ว ก็ค่อนข้าง จะละเอียดพอสมควรนะครับกับ สิ่งของอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ การถอดก็ค่อนข้างยาก ภายในก็ไม่มีอะไรนะครับภายในปั๊ม ABS ก็มีพวก จำพวก solenoid เข็ม solenoid ต่างๆนะครับ มีมอเตอร์มีเข็ม solenoid ที่ควบคุมการ ควบคุม channel การเบรกต่างๆนะครับแต่ผลหลักๆตัวทำงานหลักๆคือบอร์ด PCB แผ่นนี้ คันนี้ก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับกับการอัดกระแทก ชุดปริ้นต่างๆชุด พิน ทั้งหมดงอนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขกันดูในคันนี้ นะครับราคา ของใบนี้ประมาณโดยคร่าวๆนะครับ เบิกศูนย์หรือว่าเป็นของใหม่ อยู่ที่ราวๆ 90,000 บาท นะครับของใหม่เบิกศูนย์ จะราคาแพงมากกับชุดปั๊ม ABS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมกันดู กับ 1U ครับผม เดี๋ยวจะมารายงานในช่วงต่อไป ขอบคุณครับ